มาต่อกันเลยนะครับกับหลวงพ่อปลอดวัดหัวป่านะครับมาดูมา หาความรู้กันกับปลายพัทลุงนะครับหรือว่าตั้งช่อง YouTube ตั้งช่องทางช่อง YouTube นะครับแอดปลายพัทลุงนะครับมาดูกันได้นะครับมาชี้แนะแนะนำกันได้นะครับ กด ถูกใจหรือไม่ถูกใจก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ความสะดวกของท่านแล้วแต่ความคิดเห็นนะครับ แต่ขอให้กดกันด้วยนะครับ ชอบไม่ชอบยังไงก็ชี้แนะชี้แนะกันด้วยนะครับโอเคนะครับมาต่อกันเลยนะครับในเบรกที่สามนะครับกับช่อง อ่าปลายพัทลุงนะครับดูพระ แบบง่ายๆแบบง่ายๆครับวิเคราะห์ง่ายๆครับของธรรมชาติของธรรมชาติหลักวิทยาศาสตร์ครับ บางทีอาจจะไม่ความมีความรู้ในพระองค์นี้ไม่มีอะไรสักนิดนะครับแต่อาศัยความที่ว่าความเป็นไปได้ความวิเคราะห์ของหลักวิทยาศาสตร์นะครับ นี่นะครับ ถ้าท่านเคยเห็นช่วยชี้แนะมาด้วยนะครับ นี่ครับผมให้ดูนะครับคราบความเก่าของพระนะครับ ความเก่าของพระที่ราจะขึ้นขาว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 นะครับ แต่ที่ดินขึ้นอาจจะเป็นตั้งบนหิ้งหรือตั้งอะไรไม่แน่ใจอาจจะเป็นดินปลวกหรืออะไรนะครับ หรือตั้งตรงไหนยังไงนะครับอาจจะเป็นดินทับดิน ติดผมก็ไม่ได้เขี่ยออกไม่ได้ปัดไม่ได้ทำความสะอาดอะไรนะครับ ยังอยู่ยังไงก็อย่างนี้นะครับ นี่นะครับให้ดูง่ายๆนะครับ ผมพยายามหาตัวหนังสืออยู่ครับข้างหลังนี่ว่าอ่านว่าอะไรยังไง เห็นแต่ข้างหน้าครับเห็นแต่ข้างหน้า เห็นแต่ข้างหน้าพอพานออ่างตรงนี้ครับปอปลาลอลิงออ่างแล้วก็ดอเด็กครับสี่ตัว นะครับ ออกแต่คำว่าพ่อปลอดครับ อ่านออกแต่พ่อปลอดครับ นี่นะครับผมซูมให้ดูใกล้ๆนะครับท่านช่วยอ่านกับผมด้วยนะครับ ช่วยอ่านกันไปด้วยช่วยอ่านกันไปพลางนะครับว่าใช่ไหมครับที่ผมอ่านนี้เหมือนกันไหมกับท่านที่อ่านที่สะกดไหมครับนะครับเพราะมันไม่ชัดมันดูยากแล้วไงครับ พยายามศึกษาหาความรู้อยู่ครับเป็นรุ่นไหนปีไหนพิมพ์นี้ เคยมีไหมออกมานานหรือยังอะไรประมาณนี้ครับ ครับคนอยู่ใกล้วัดหรือว่าคนที่ว่าศึกษาข้อมูลในตรงนั้นนะครับช่วยชี้แนะด้วยนะครับถ้าใครรู้ ช่วยคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับนี่นะครับนี่ครับที่ผมบอกว่าผม อ่านไม่รู้ว่าท่านเหมือนกับท่านที่ท่านอ่านไหมนะครับ นี่นะครับ ผมให้ดูแบบชัดๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ เรามาดูกันครับตัวหนังสือเรามาไล่กันครับ โอเคนะครับ ผมเห็นเป็นพอพานนะครับตรงนี้เห็นไหมครับเห็นไหมครับ นี่นะครับแล้วก็ออ่างนะครับ นี่ครับ ครับยังไม่ชัดครับยังไม่ชัด แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวผมจะให้ชัดนะครับ นี่ครับเห็นนะครับ เราให้มันสะท้อนแสงหน่อยนะครับให้ตัวหนังสือสะท้อนแสงขึ้นมาหน่อย สะท้อนท้อนแสงอีกนิดนึงอ่านง่ายขึ้นนะครับ ดูนะครับทีนี้เอาดูนะครับดูนะครับช่วยอ่านกันนะครับ นี่ครับ อ่าพอพานออ่างเห็นไหมครับ นี่ครับนี่ครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ นี่ครับพอพานออ่างถูกไหมครับ ใช่ไหมครับ แล้วก็ปอปลาถูกไหมครับนี่นี่นี่คือปอปลาถูกไหมครับ แล้วก็ลอลิงนะครับ นี่ออ่างนะครับอีกตัวหนึ่งออ่างอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ทำท่าจะเบลอนะครับผมดูหน่อย อ่าโอเคนะครับ ออ่างอีกตัวหนึ่งก็นี้เป็นหัวดอเด็กถูกไหมครับที่ผมชี้ที่ผมดู ไหนครับนี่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  นี่นะครับ นี่นะครับ ท่านอ่านเหมือนกับผมไหมครับ นี่ครับดอเด็กนะครับนี่เห็นไหมครับดอเด็กจะมาอย่างเงี้ย ตรงนี้จะไม่ค่อยชัดหน่อยหนึ่งนะครับตัวดอเด็กนะครับติดติดกับหัว นี่นะครับมาอย่างเงี้ยแต่คำหลังนี้ผมยังอ่านไม่ขาดนะครับ อ่านไม่ขาดอ่านไม่หมดนะครับว่ายังไงอะไรตัวอะไร ดูอีกครั้งครับกับนอหนูด้วยครั้งเหมือนโยผู้หญิงครับผม หรือเป็นบอใบไม้ก็ไม่แน่ใจนี่นี่เหมือนนอเนนนะครับเห็นไหม รู้เหมือนบอใบไม้ก็ไม่แน่ใจนะครับเห็นไหมครับผมมาดูอีกมุมหนึ่งประมาณบอใบไม้นะครับ หรือปอปลาก็ไม่แน่ใจนะครับ ดูอีกมุมโดยดูอีกที่นะครับนี่นี่ครับ นี่ครับ อ่านยากหน่อยหนึ่งนะครับโอเคนะครับผมจบพระว่านหลวงพ่อปลอดพ่อปลอดไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อ่ามีอะไรยังไงคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่ไม่เคยเห็นนะครับ นี่ครับ ไม่เคยเห็นจริงๆครับขอเชิญอ่าท่านช่วยคอมเมนต์ช่วยทักกันมาด้วยนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับไปครับกับสไตล์ปลายพัทลุงครับผมอย่าลืมกด ซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับถ้ากดถูกใจด้วยนะครับสวัสดีครับ